สวัสดีครับ ผมไปจากช่อง Pipepolar นะครับ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังเจอปัญหาว่า พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบสำหรับอัปเกรดเสริมพลัง artifact กันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นการอัปเกรดเลเวลตัวละครเนี่ยเราก็จะมีหนังสือค่าประสบการณ์ ถ้าเกิดว่าเป็นอัปเกรดอาวุธเราก็จะมีแร่ที่ใช้เพิ่มค่าประสบการณ์ได้ แต่ว่าไอ้เจ้า artifact เนี่ยมันไม่มีไอเทมเฉพาะทางที่เราสามารถเพิ่มค่าประสบการณ์ได้เลยครับ เราก็เลยจะต้องหา artifact เลเวลต่ำๆจำนวนเยอะๆมาใช้อัปเกรด artifact ชิ้นหลักของเราครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพาเพื่อนๆไปยังห้องลับที่สามารถเก็บ artifact ได้ฟรีๆกันทุกวันเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่โรงแรมหวางฉูก่อนเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เดินตามผมมาตรงนี้นะครับ ให้มายืนที่ระเบียงแล้วก็มองลงไปด้านล่างเราจะเห็นกระท่อมอยู่ริมน้ำครับ พอเห็นแล้วเนี่ยเราก็บินลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็เดินตามมาตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่ามองจากแผนที่เนี่ยจะเห็นเหมือนกับว่ามันเป็นทางเว้าเข้าไปครับ เราก็เดินเข้าไปตรงทางเว้านี่แหละ พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยจะถึงตรงที่เป็นทางแยกซ้ายกับขวา ให้เราเดินผ่านพุ่มไม้ตรงกลางทางแยกไปด้านหลัง เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นห้องเล็กๆอยู่ตรงด้านหน้าพอดีเลยครับ แค่นี้เราก็มาถึงห้องลับที่เก็บ artifact แล้วครับ ตรงนี้เราก็บรรจงเก็บได้ตามสะดวกเลยครับ จริงๆพื้นที่นี้จะเป็นห้องลับที่มี Geoculus หมายเลข สองเจ็ดสี่สาม อยู่นะครับ ถ้าใครเคยมาเก็บไปแล้วเนี่ยก็น่าจะมาที่ห้องนี้ได้ไม่ยากเท่าไหร่ เท่าที่รู้ในตอนนี้คือ artifact ในไหมันจะเกิดใหม่ทุกวันครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็เพิ่งมาเก็บ Geoculus ไปพร้อมกับ artifact ในไห พอมาวันนี้ artifact ในไหก็กลับมาให้เก็บใหม่ได้แล้วครับ แต่ถ้าอัปเดตหลังจากนี้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีการแก้ไขก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครรู้เร็วเนี่ยก็รีบมาเก็บตุนเอาไว้เยอะๆแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ